สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
rakleela นะคะ วันนี้พี่ตาและก็พี่
มอลลี่ค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราได้รับเชิญจาก อาจารย์รัชนีกรนะคะ อาจารย์ดรรัชนีกรมัคคสมันนะคะ ร่วมกับ ท่านผู้อำนวยการ นี่ค่ะ วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพนะคะ จะจัดทำคลิปการออกกำลังกาย เพื่อผู้สูงอายุนะคะ เดี๋ยว พี่ตากับพี่มอลลี่แล้วก็เพื่อนๆนะคะ จะเข้าไปร่วมถ่ายคลิป แล้วก็เดี๋ยวจะนำเสนอต่อนะคะ เราเข้าไปข้างในกันเลยค่ะ นี่นะคะ อันนี้ในมหาวิทยาลัยในวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวนะคะ เดี๋ยวพี่ตาตัดคลิปไปทางกล้อง นี่นะคะ ค่ะ โอเคนะคะ พี่ตาขอตัดคลิปไปตรงนี้ก่อนนะคะไปเดี๋ยวไปถ่ายแล้วเข้าดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะพี่ตาพี่มอลลี่นะคะ มาพบกับนี่นะคะ ท่านผู้อำนวยการ
ฉันทนา
ฉันทนา
โพธิครูประเสริฐ
นะ โพธิ
ครูประเสริฐ
ท่านอาจารย์แนะนำเลยค่ะ
ค่ะ ผอ.ฉันทนาโพธิครูประเสริฐนะคะผู้อำนวยการวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพค่ะตอนนี้เราอยู่ที่วิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพนะคะ ตึกนี้เป็นตึกอำนวยการวันนี้ที่เราได้มาพบกันก็เพราะว่าทางวิทยาลัยเองได้มีท่านวิทยากรนะคะผู้มากด้วยความสามารถก็คือท่านดร.รัชนีกร มัคคสมันนะคะซึ่งท่านก็มีความสามารถในเรื่องของการที่จะนำพาเอา ความรู้ความสามารถในด้านการลีลาศ ซึ่งเป็นพื้นฐานของการจริงๆแล้วเรียกว่าเป็นการออกกำลังกายรูปแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
ซึ่ง เราก็ได้เชิญทางชมรมผู้สูงอายุของมีนบุรีนะคะมาร่วมกันจัดทำเป็นคลิปการเรียนการสอนเพื่อที่จะ ส่งกำลังใจไปให้กับสมาชิก
ของท่านสาว
ที่เราต้องบอกว่าในภาวะโควิดที่ประเทศเราได้รับแล้วก็ประสบกันอยู่ทั่วโลกนั้นเนี่ยทุกคนก็มี ความตระหนกซึ่งมันจะทำให้มีความเครียดแต่ถ้าหากว่าเราสามารถที่จะมาบริหารแล้วก็สร้างพละกำลังในเรื่องของแรงกายแรงใจในเรื่องของ การที่มาออกกำลังกายแล้วทำให้เกิด ความเป็นสมาธิพอไปดูการซักซ้อมแล้วก็เรื่องของการเรียนการสอนมาแล้วก็เห็นได้ว่าการจัดการเรียนการสอนครั้งนี้เนี่ยมีทั้งในเรื่องของการส่งเสริม สมาธิก็คือจะต้องอยู่กับจังหวะ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่ได้ก็คือพละกำลังก็คือเรื่องของร่างกาย เพราะฉะนั้นก็คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เราจะส่งไปเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่ประสบปัญหาว่าเราดำเนินการมาเนี่ยอยากจะให้ทุกคนรู้ว่าการมี กำลังกายที่แข็งแรง มีกำลังใจที่เข้มแข็งจะทำให้เราผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกัน ทีมงานของชมรมผู้สูงอายุก็มาเป็นผู้ร่วมแสดงเพื่อที่จะทำให้เห็นว่า ถึงแม้ว่าวัยของเราขนาดนี้ เราก็สามารถทำการนี้ได้ เพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งบุคลากรทางการแพทย์และทุกคนนะคะ
ท่านผอคะเห็นว่าคลิปนี้จะส่งไป ทั่วประเทศเลย
คือเราจะผ่านทางช่อง YouTube Channel นะคะ เพราะฉะนั้นคลิปนี้จะถูกเผยแพร่ออกไปไม่ใช่เฉพาะในเขตของเราเท่านั้น แต่ยังจะออกไปทั่วประเทศไทย แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นคนไทยที่อยู่ที่ไหนก็สามารถชมคลิปนี้ได้ ก็รอติดตามชมผ่านทางช่อง YouTube bcbat Online Class Channel ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยังไม่ได้ให้พี่
ค่ะ อาจารย์รัชนีกร เป็นเกียรติกล่าว
ที่พูดถึ งการเรียนการสอน
ค่ะนะคะสักเล็กน้อยบางส่วนที่เราว่าจะได้ไปให้ผู้ดูได้เรียนรู้ว่าอาจารย์ นะคะเป็นผู้สอน
ค่ะก็
คลิปนี้
สำหรับการถ่ายทำการเรียนการสอนในเรื่องของการลีลาศเนี่ยคะก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านผู้อำนวยการดร.ฉันทนาโพธิครูประเสริฐตามที่ท่านได้เรียนไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะพี่ๆคะอยากจะเรียนท่านว่าลีลาศนั้นไม่ได้เป็นเพียงแค่ว่าทำให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเท่านั้นลีลาศยังมีประโยชน์อย่างยิ่งในเรื่องของการสร้างสัมพันธภาพนะคะการส่งเสริมสุขภาพจิตสุขภาพกาย และที่สำคัญนะคะจะทำให้ท่านเนี่ยมี บุคลิกภาพที่ดีมีส่วนทรงที่สวยงามด้วยเพราะฉะนั้นเรามาเต้นลีลาศกันเถอะค่ะ
ขอบพระคุณค่ะท่านอาจารย์ดร.รัชนีกร
ขอบคุณค่ะ
มัคคสมันนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณทุกท่านค่ะขอบพระคุณค่ะ
เดี๋ยวเราไป
ขอบพระคุณค่ะ
ซ้อมถ่ายทำคลิปกันเลยนะคะ
ค่ะ
แข็งแรงค่ะแข็งแรงค่ะ
ขอบพระคุณค่ะ
โอ้ได้2คลิปเลย
ได้คลิปเลยค่ะใช่
Rhythm start to play, dance with me, make me sway. Like the lazy ocean hugs the shore, hold me close, stay with me. Like the cloud and the breeze, dance with me, sway with me. When we dance, you come away with me, stay with me,
คลิปที่ทุกท่านรับชมไปแล้วนั้น จะเป็นเพียงเบื้องหลังการถ่ายทำนะคะ rakleela ต้องขอขอบพระคุณท่านผู้อำนวยการวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพ ท่านอาจารย์ดร.ฉันทนา โพธิครูประเสริฐ และอดีตรองผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกาญจนาภิเษกมหานคร ท่านอาจารย์ดร.รัชนีกร มัคคสมัน เป็นอย่างสูงมาณที่นี้ที่ให้เกียรติ rakleela และสมาชิกชมรมผู้สูงอายุเขตมีนบุรี ทุกท่านในการเข้าร่วมถ่ายทำคลิปลีลาศเพื่อสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ ขอเชิญทุกท่านรับชมคลิปวิดีโอและการเรียนการสอนไลน์แดนซ์ลีลาศเบื้องต้น เพื่อสุขภาพสำหรับผู้สูงอายุ แบบฉบับเต็มที่ทางวิทยาลัยบริหารธุรกิจและการท่องเที่ยวกรุงเทพจัดทำผ่าน YouTube ช่อง bcbat Online Class Channel และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆ มีสาระที่ทางวิทยาลัยบริหารธุรกิจกรุงเทพ จัดทำนะคะ สวัสดีค่ะ